สำหรับใครนะครับที่รักในการออกกำลังกายชอบ weight training ชอบสร้างกล้ามเนื้อ ต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราควรคำนึงเนี่ยนอกจากการ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยนะครับ เรายังควรต้องคำนึงถึงปัจจัยอีก สองถึงสาม อย่างนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราควรต้องคำนึงคือเรื่องของการนอน ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการ weight training เนี่ยร่างกายเกิดกระบวนการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อแล้วแต่พอเรานอนเนี่ย ร่างกายก็จะทำการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการรับประทานสารอาหารที่ดีเข้าร่างกาย ซึ่งหลัง weight training เนี่ยเราควรจะต้องทานสารอาหารที่มีโปรตีนสูงในระยะเวลาอันสั้น หรือว่าทานแล้วสามารถดูดซึมได้ทันที ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไปทานพวกอาหารหลักเนี่ยร่างกายจะยังไม่สามารถดูดซึมได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทานหลัง weight training เสร็จทันที ต้องเป็นโปรตีนที่สามารถดูดซึมได้เลย นั่นก็คือโปรตีน isolate นั่นเอง ซึ่งตัว Pea Protein Isolate เนี่ยนะครับ เป็นโปรตีนถั่วลันเตาจากแบรนด์ MATELL สำหรับใครที่เป็นสายวีแกนหรือไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย ก็สามารถใช้เป็นโปรตีนทางเลือกได้ด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ยเขาให้โปรตีนต่อหนึ่งสกู๊ปเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ด กรัมเลย ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยกินเวย์เนี่ยเราจะบวมแล้วจะอ้วนไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Pea Protein Isolate เนี่ยเขาไม่มีน้ำตาล ไม่มี carb ไม่มีไขมัน แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อโดยปราศจากไขมัน หรือคนที่อยากควบคุมน้ำหนักนะครับก็สามารถทานได้เช่นกัน นอกจากนี้นะครับคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนที่มีภาวะร่างกายขาดโปรตีน ก็สามารถทาน Pea Protein Isolate ได้ เพราะการที่เราได้รับโปรตีนมากพอนะครับ โปรตีนเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้นด้วย ลองหาซื้อมาทานกันนะครับ